สวัสดีครับวันนี้ผมสอหม้อไฟวันนี้จะมาพูดเรื่องการเตรียมตัวก่อนไปพบลูกค้านะครับ เตรียมตัวยังไงยุคโซเชียลมีเดียคุณควรจะไปหาข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าก่อนเพราะทุกคนละครับ เวลาจะมาคุยเรื่องงานกับคุณเนี่ยเขาจะพยายามต่อรองคุณให้ได้ผลประโยชน์ ที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะรู้ว่าเขาชอบอะไรเป็นการส่วนตัว แล้วคุณไปหาเรื่องนั้นมาคุยกับเขา ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขา เวลาการเจรจาต่อรองการค้าขายมันก็จะง่ายขึ้น เช่นเขาชอบสุนัข แล้วคุณไปดูเลยเขาชอบพันธุ์ไหนอ่าพันธุ์ชิสุ คุณก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวชิสุ นะแล้วเวลาคุณไปคุยเรื่องงานอะไรกับเขาเนี่ย คุณก็อย่าไปพูดว่า พี่พี่ชอบสุนัขพันธุ์ชิสุอ่ะอันนี้พูดพูดไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณไปพูดโพ่งๆไปเลยอย่างนั้นเนี่ย คนที่เขาฟังคุณเขาจะไม่ชอบเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าคุณไปแอบล้วงความลับส่วนตัวของเขามานะซึ่งไม่มีใครเขาชอบแต่คุณจะต้องพยายามเนียนๆหา ดูรอบข้างว่ามันมีอะไรที่พอจะโยงเรื่องได้อย่างเห็นคุณอาจจะเห็น รูปสุนัขหรืออะไรอยู่แล้วคุณว่าอ๋อพี่ พี่มีรูปสุนัขอยู่เยอะเลยนี่พี่ชอบเลี้ยงสุนัขเหรอคุณก็แกล้งโง่เหมือนกับคุณไม่รู้ พี่ชอบเลี้ยงสุนัขเหรอ แล้วพี่เลี้ยงพันธุ์อะไรครับเราก็แกล้งโง่ไม่รู้ว่าพันธุ์ที่อะไรที่เขาเลี้ยงอยู่คือเราแกล้งโง่แต่พยายามคุยให้เนียนๆเหมือนกับว่า คุณ เห็นแล้ว คุณก็เลี้ยงสุนัขอยู่เหมือนกันคุณก็ชอบสุนัขอยู่เหมือนกันทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นทำให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกันแต่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไปล้วงความลับเขา นะทุกคนมันเป็นอย่างนี้พอ คุณคุยเรื่องที่เขาชอบเป็นเรื่องส่วนตัวการคุยเรื่องงานก็จะง่ายขึ้นเช่นผมชอบทีมลิเวอร์พูล พอใครมาคุยเรื่องทีมลิเวอร์พูลกับผม ผมก็ซื้อของกับเขาง่ายขึ้น ง่ายๆแค่นี้เองแหละครับ แล้วบางคนบอกอ้าวถ้าเกิดไปหาโซเชียลมีเดียแล้วลูกค้าไม่เล่นอะไรเลย ก็คุณก็แก้เกมด้วยการที่ว่า ไม่ต้องไปคุยเกี่ยวกับคนที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียว่ามีข้อเสียยังไงเช่นเขาไม่เล่นโซเชียลมีเดียคุณก็ไม่ต้องไปคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ย พี่เดี๋ยวนี้ใครๆก็เล่นโซเชียลมีเดียเล่นพวกที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นพวกเก็บกดหรือเปล่าพี่ เรื่องพวกนี้คุณก็รู้แล้วเออเขาไม่เล่นเราก็ไม่คุยเรื่องพวกนี้ เรื่องเกี่ยวกับคนไม่เล่นโซเชียลมีเดียเรื่องเสียเสียหายหายเราก็ไม่พูดเนี่ยฮะ ถึงได้ว่าการที่คุณไปรู้ข้อมูลของลูกค้าก่อนเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ควรจะพูดเพื่อให้คุณได้ประโยชน์ แล้วเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดเพื่อให้ลูกค้าเขาโกรธคุณ นะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูไปหาข้อมูลพวกนี้ก่อนเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วเวลาคุยกับลูกค้าแต่คุยให้เนียนๆนะ อย่าไปทำให้เขารู้ว่าเราไปหาความลับเขามาเพราะไม่มีใครเขาชอบ นะครับลองดูครับแล้วยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ